สำหรับวิธีการใช้งานของ ตู้ตู้ซันนะครับ แล้วง่ายและสะดวกกว่าหลายๆตู้เนื่องจากว่า สามารถเลือกได้ครั้งละอย่างน้อยสาม สามรายการนะครับแล้วก็มีการสะดวกในการจ่ายสามารถจ่ายทั้งเงินสดนะครับแล้วก็ แอป Maxme True Money Wallet แล้วก็ อะไรล่ะมีหลายมีหลายอย่างในช่องทางการชำระ
ใช้งานง่ายสะดวกดีอย่างกินกาแฟเงี้ยเราก็สามารถเพิ่ม เพิ่มน้ำตาลหรือเพิ่มกาแฟอย่างเดียวก็ได้
ใช้ง่ายค่ะก็สแกนจ่ายก็ได้ใช้เงินสดก็ได้ค่ะ
ก็สะดวกสำหรับไลฟ์สไตล์ของออฟฟิศค่ะ
ใช้งานง่ายนะคะแล้วก็มีคูปองแทนเงินสดให้กดด้วยค่ะ
มีรางวัลให้ลุ้นเยอะ ชอบ
ว่าไงคะแอปเป็นไง
สะสมแต้มได้ด้วย ได้ลุ้นทองด้วย
มันมีการสะสมแต้มเพื่อเป็นแลก คะแนนได้ครับเพื่อเป็นส่วนลด
ก็ทำให้รู้ว่าสิทธิต่างๆในเช่นส่วนลดอะไรเงี้ยเราสามารถศึกษาได้ในนั้นได้แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆที่ทางซันวีก็ส่งเข้ามาเราก็จะได้อัปเดตได้ทันครับผม